เจ้าหน้าที่โบราณคดีของจีน ขุดค้นพบกาน้ำสัมฤทธิ์หัวหงส์โบราณ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สำนักข่าวซินหัวรายงานว่า นักโบราณคดีจากสถาบันมรดกทางวัฒนธรรม และโบราณคดีของเมืองซานเหมินเสีย ในมณฑลเหอหนานของจีน ค้นพบกาน้ำสัมฤทธิ์พร้อมที่จับซึ่งมีรูปร่างเป็นส่วนหัวและลำคอของหงส์สุดประณีต จากพื้นที่ขุดค้นในท้องถิ่น โดยภายในพบของเหลวปริศนากว่า สามพัน มิลลิลิตร กาน้ำหัวหงส์นี้ถูกค้นพบในหลุมฝังศพโบราณหลุมหนึ่ง จากการประเมินลักษณะรูปแบบของหลุมศพเบื้องต้น คาดว่ามีอายุย้อนกลับไปได้ถึงสมัยราชวงศ์ฉินตอนปลาย และราชวงศ์ฮั่นตอนต้น และคาดว่าเจ้าของหลุมศพดังกล่าว อาจจะมียศเป็นข้าราชการชั้นผู้น้อย นอกจากนี้ในหลุมศพดังกล่าวยังพบของอื่นๆ เช่น หม้อสำริด ดาบเหล็ก และดาบหยกด้วย เฟยเยี่ยน เจ้าหน้าที่จากสถาบันมรดกทางวัฒนธรรม และโบราณคดี เมืองซานเหมินเสียกล่าวว่า กาน้ำดังกล่าวเป็นวัตถุโบราณที่หาได้ยากมาก และเป็นครั้งแรกที่สถาบันค้นพบกาน้ำในลักษณะนี้ เขากล่าวว่ารูปทรงของมันมีความพิเศษมาก และค่อนข้างเหมือนจริง ไม่ว่าจะเป็นดวงตาหรือลายเส้นบนปาก แสดงให้เห็นถึงเทคโนโลยีขั้นสูง ด้านการหล่อเครื่องมือเครื่องใช้สำริดในสมัยโบราณ ส่วนของเหลวไม่ทราบชนิดในกาดังกล่าว มีสีเหลืองน้ำตาล และมีตะกอนต่างๆตกค้างอยู่เป็นจำนวนมาก โดยขณะนี้อยู่ในระหว่างการตรวจสอบส่วนประกอบเฉพาะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสำนักข่าวซินหัว และ Voice Online สวัสดีครับ